เงินเก็บหนึ่งล้านสำหรับคุณพอไหม คุณต้องมีเงินหนึ่งล้าน สิบล้าน เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอสำหรับคุณ หลายคนพอทำงานมาสักพักหนึ่งก็เริ่มหันมาสนใจเรื่องการเก็บออมเงิน บางคนก็อยากมีเงินล้าน บางคนก็อยากมีเงินสิบล้าน แต่ก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งครับที่ยังใช้ชีวิตแบบชิลๆ อยู่กับของมันต้องมี ซื้อของไปเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเอง หากดูงานวิจัยของธนาคารแห่งประเทศไทยครับ พบว่ามีคนไทยเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นที่สามารถเก็บเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ มีคนไทย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่กำลังดำเนินตามแผนอยู่ แต่มีคนไทยถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่มีแผนการออมการเก็บเงินที่ชัดเจน ซึ่งหากตอนนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่มีแผนการออมเงินแบบชัดเจน ผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ แล้วคุณจะทราบว่าตัวคุณเองต้องมีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่งล้าน สิบล้าน ผมว่ามันเป็นตัวเลขที่ทำให้เราโฟกัสง่ายขึ้น และหาวิธีที่ให้ไปถึงเป้าหมายนั้นน่ะได้ดีขึ้นครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีครับที่คุณมีเป้าหมายการเงินชัดเจน แต่รูปแบบการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปถูกไหม สมมติคุณมีเงินหนึ่งล้าน แต่คุณมีรายจ่ายอยู่ที่เดือนละหนึ่งแสน เงินหนึ่งล้านบาทของคุณอยู่ได้แค่สิบเดือนเท่านั้น แต่หากคุณมีเงินห้าแสน แต่คุณมีรายจ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เงินห้าแสนของคุณเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง ห้าสิบ เดือนเลยทีเดียว ฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเท่าคนอื่น และไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายเหมือนคนอื่นครับ แล้วคุณต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะใช้ชีวิตแบบไม่ลำบาก หนึ่ง รู้จักตัวเอง คุณจำเป็นต้องกลับมาเช็คตัวเอง ซึ่งก็สามารถดูได้จากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้คุณสามารถประเมินได้ว่าตัวคุณเองจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ สมมุติคุณบอกว่าคุณมีค่าใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น บาท และหากคุณเกษียณตอนอายุ หกสิบ ใช้เงินไปจนถึงอายุ แปดสิบ ก็เท่ากับว่าคุณต้องใช้เงินเดือนละ สองหมื่น บาทเนี่ยไปอีก ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว ซึ่งหากลองคำนวณออกมาครับ คุณต้องมีเงินเก็บเนี่ยทั้งหมด สี่ล้านแปดแสน บาทด้วยกัน นี่ยังไม่รวมเงินเฟ้อหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่มีโอกาสที่จะเข้ามาอีกนะครับ ก็เท่ากับว่าเงิน หนึ่งล้านบาทสำหรับคุณเนี่ยอาจจะไม่พอใช้ก็ได้หลังจากที่คุณรู้จักตัวเองแล้วครับ ทีนี้คุณก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น เพื่อกำหนดเป้าหมายเล็กๆ อย่างการเก็บเงิน เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายใหญ่ อย่างเช่น สมมติตอนนี้คุณอายุ สามสิบ คุณมีเวลาอีก สามสิบ ปีก่อนเกษียณในการหาเงิน สี่ล้านแปด คุณก็ลองคำนวณดูครับว่าเงิน สี่ล้านแปด ในระยะเวลา สามสิบ ปีเนี่ย คุณต้องเก็บเงินตกแล้วเดือนละเท่าไหร่ พอถึงตรงนี้ครับคุณน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่าเงิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณบ่นว่าเยอะเนี่ยจริงๆมันอาจจะไม่พอก็ได้ แต่อย่าเพิ่งเครียดไปครับเราลองมาดูกันว่าจะมีแนวทางอะไรที่จะช่วยให้คุณไปถึงเป้าหมายนั้นได้บ้างผมขอแบ่งคนเป็นสองกลุ่มแบบง่ายๆแล้วกันครับกลุ่มแรกนะครับคนที่ทำงานมาไม่นานอายุประมาณยี่สิบห้าปี กลุ่มนี้จะได้เปรียบเรื่องระยะเวลาครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับการที่คุณเนี่ยเรียนจบมาแล้วมานั่งทำงานเก็บเงินเพื่อใช้ตอนอายุหกสิบเนี่ยมันก็ดูไกลตัวเกินไปนะครับแต่หากคุณไม่อยากลำบากในอนาคตไปบู๊เก็บเงินในอนาคตเนี่ยผมอยากให้คุณเริ่มจากฝึกนิสัยการออมก่อนครับใหม่ๆอาจจะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังไม่ต้องเยอะเกินไปเพื่อฝึกนิสัยการออมก่อนยิ่งคุณออมได้เร็วคุณก็ยิ่งเหนื่อยน้อยในอนาคตครับเพิ่มความรู้การลงทุนยิ่งคุณอายุน้อยคุณมีโอกาสที่จะลองผิดลองถูกได้หลายรอบครับและสามารถเสี่ยงสูงได้ซึ่งหากคุณเจอแนวทางที่ใช่ผมบอกเลยพลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจะทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงไปอีกครับ กลุ่มถัดมานะครับคือกลุ่มที่ทำงานเลยวัยกลางคนมาแล้วช่วงอายุประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ซึ่งกลุ่มนี้นะครับอาจจะต้องบอกว่าคุณจำเป็นจะต้องเหนื่อยนิดนึงเพราะคุณเหลือระยะเวลาในการหาเงินน้อยแต่ผมบอกเลยครับว่าคุ้มค่านะครับเพราะว่าคุณจะได้ไม่เหนื่อยเมื่ออายุเยอะกว่านี้ซึ่งหนึ่งเลยนะครับที่คุณจำเป็นจะต้องทำก็คือควรจะต้องเก็บเงินให้ได้มากขึ้นซึ่งอันนี้มันตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับเพราะว่าคุณเหลือระยะเวลาในการทำงานที่น้อยสองนะครับสิ่งที่คุณต้องทำคือการหารายได้อื่นๆเพิ่มเติมรายได้จากเงินเดือนเนี่ยต้องยอมรับครับว่ามันมีลิมิตของมันนะครับซึ่งหากคุณจำเป็นต้องเก็บเงินให้ได้เพิ่มขึ้นการหาช่องทางการสร้างรายได้อื่นๆเนี่ยก็ดูจะตอบโจทย์เพื่อให้เงินเก็บของคุณเพิ่มขึ้นครับสามมองหาการลงทุนผมว่าข้อนี้สำคัญครับเพราะการลงทุนเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยเพิ่มเงินให้คุณและจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นแต่จำเป็นต้องควบคุมความเสี่ยงให้ดีครับอย่านำเงินทั้งหมดไปลงทุนเพราะการลงทุนที่ผลตอบแทนสูงก็มักจะตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูงครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเป้าหมายการเงินที่แท้จริงของคุณครับไม่ว่าวันนี้คุณจะอยากมีเงินหนึ่งล้านสิบล้านมันดีแน่นอนครับที่คุณมีเป้าหมายการเงินที่ชัดเจนยิ่งคุณเก็บได้เยอะเก็บได้ไวมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าคุณจะมีการเงินที่ดีในอนาคตครับเรามีเวลาหาเงินจำกัด ไม่มีใครอยากทำงานไปทั้งชีวิตหรอกครับเริ่มเถอะครับเพื่อตัวคุณเอง คุณสามารถติดตามความรู้การเงินดีๆได้ที่เพจ Lumpsum หรือหากมีข้อสงสัยหรือใครมีวิธีเจ๋งๆในแบบของคุณสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ